ยายตาบอดกับลูกสะใภ้ใจมารในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งหนึ่งที่ซุกตัวอยู่ในหุบเขา มีบ้านหลังเก่าแก่ของยายบุญช่วย หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ยายตาบอด เพราะเธอสูญเสียการมองเห็นตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน ยายเป็นหญิงชราที่มีนิสัยใจดีและมีความอดทนสูง แม้ว่าเธอจะไม่สามารถเห็นอะไรได้เลย แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความรักและความเมตตา ยายใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายคนเดียวคือพ่อเสือที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแต่ความสุขในชีวิตของยายไม่ได้ยืนยาว เมื่อลูกชายของเธอแต่งงานกับหญิงสาวที่ชื่อว่า สาวิตรี สาวิตรีเป็นหญิงสาวที่มีรูปลักษณ์งดงาม แต่ภายในกลับซ่อนความมารยาทและความเห็นแก่ตัวเอาไว้เมื่อเธอเข้ามาอยู่ในบ้านของยาย บุญช่วยทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปความรักที่ยายมีให้กับลูกสะใภ้กลับไม่ได้รับการตอบแทน ในบางครั้งสาวิตรีถึงขั้นพูดจาเหน็บแนมยาย หรือไม่ให้ความช่วยเหลือยายที่มีความต้องการเช่นการมีน้ำดื่มหรือขนมขบเคี้ยวที่ยายอยากได้ วันหนึ่งยายบุญช่วยนั่งอยู่ในบ้านของเธอกับความคิดถึงลูกชาย ที่ออกไปทำงานในเมืองใหญ่เมื่อเธอขอร้องสาวิตรีให้พาไปตลาดเพื่อซื้อของใช้ที่จำเป็น สาวิตรีกลับบ่นว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระโดยบอกว่าตนไม่สามารถปล่อยเวลาไปกับคุณยายที่ตาบอดได้ ยาย ทำไมไม่ดื่มน้ำจากแก้วนั้นเองล่ะ สาวิตรีพูดด้วยน้ำเสียงที่รำคาญ ยายขอโทษนะลูกอย่าทำเสียงแบบนั้นได้ไหม ยายพูดด้วยเสียงที่เบาแต่ชัดเจน เธอใช้นิ้วแตะที่ขาโต๊ะอย่างระมัดระวัง คิดถึงความทรงจำในอดีตที่ตัวเองได้มอบความรักให้กับลูกชายอย่างเต็มที่ ในคืนต่อมาหลังจากที่พ่อเสือกลับจากทำงาน เขาพบว่าบรรยากาศในบ้านมืดมนเขารู้สึกถึงความอึดอัดที่เป็นผลมาจากการกระทำของภรรยาจากการที่เขาพยายามไถ่เบาพูดคุยกับยาย แต่กลับพบว่ายายมีอาการเพลียและซึมเศร้า แม่ครับทำไมแม่ถึงดูเศร้าจัง พ่อเสือถามเมื่อเขานั่งลงข้างยาย แม่แค่คิดถึงความทรงจำเก่าๆค่ะลูก ยายตอบด้วยเสียงอันแผ่วเบา แม่ไม่ต้องห่วงนะครับลูกจะดูแลแม่ตลอดไป พ่อเสือพูดอย่างมั่นใจแม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าก็ต้องแบ่งเวลาระหว่างภรรยากับแม่ แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เพราะเขารักแม่และรู้สึกเป็นห่วงในประเด็นนี้ ตรงนั้นสาวิตรีนั่งฟังอยู่ห่างๆยิ่งทำให้ความไม่พอใจเติบโตขึ้นในใจของเธอ คืนวันที่เหล่าระหว่างยายและลูกสะใภ้เริ่มเกิดความตึงเครียดอย่างชัดเจน เมื่อสาวิตรีเริ่มทำให้มีการขัดแย้งบ่อยขึ้น โดยนำเอาความดูหมิ่นของยายมาใช้กับแผนการที่อาจเผชิญกับความโชคร้ายในอนาคต แม่คงเข้าใจผิดไปแล้วละ สาวิตรีพูดกับพ่อเสือ แม่ไม่น่าจะเสียเวลามาอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ที่ตาบอดแล้วอาจจะดีกว่าถ้าท่านไปอยู่ที่บ้านพักคนชราคำพูดของสาวิตรีเหมือนมีดอันคมกริบที่กรีดลงในหัวใจของยาย แม้ว่าเธอจะไม่ได้ยินสีหน้าของพวกเขา แต่ความรู้สึกที่ส่งผ่านเข้ามายังคง วันรุ่งขึ้นหลังจากที่เสียงคำพูดของสาวิตรียังดังก้องอยู่ในหูของยาย บุญช่วยนางเริ่มรู้สึกถึงความเครียดและความกลัวที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆในใจความรู้สึกไม่มั่นคงทำให้เธอไม่เป็นสุข และไม่สามารถหลับไหลได้ในคืนที่ผ่านมา ทำไมลูกสะใภ้ถึงได้ใจร้ายกับแม่ขนาดนี้ ยายคิดในใจขณะที่มือของเธอพายไล่ตามผนังบ้านเพื่อนั่งไปที่โต๊ะอาหาร ยายได้สังเกตเห็นว่าอาหารบางอย่างที่เคยถูกจัดให้ก็หายไป เป็นไปได้หรือไม่ว่าลูกสะใภ้ไม่ได้ปรุงอาหารที่แม่ได้ชอบอีกต่อไป รู้สึกเวียนหัวแต่ในใจยายก็ยังมีความหวังที่อยากให้พ่อเสือได้รับรู้ถึงความทุกข์ของแม่ ขณะที่พ่อเสือออกไปทำงานในเมืองใหญ่ ยายรู้สึกเศร้าเมื่อไม่สามารถพูดคุยกับเขาได้ตลอดทั้งวัน เธอนั่งอยู่ในบ้านสัมผัสกับไออุ่นของแสงอาทิตย์ที่ทะลุผ่านหน้าต่าง ทั้งที่เธอไม่มีทางเห็นแต่ความอบอุ่นของแสงก็นำพาความรู้สึกดีๆกลับมาให้เธอได้ เมื่อถึงเวลาบ่ายยายได้ยินเสียงประตูเปิดออกเป็นเสียงของสาวิตรีกลับบ้าน ฉันซื้อของมาให้ เสียงของสาวิตรีบอกอย่างไม่แยแส ขณะยิ้มที่ไม่สมจริงเธอวางถุงของไว้บนโต๊ะแล้วก็เดินผ่านไปยังห้องนอนทันที ขอบใจมากนะลูก ยายพูดเสียงเบาแต่ไม่มีใครตอบคำพูดนี้ ยายนั่งอยู่ที่โต๊ะอยากจะรู้ว่าภายในถุงมีอะไรบ้าง เธอเริ่มขอความช่วยเหลือจากพี่เลี้ยงสาวจากหมู่บ้าน ซึ่งมักมาช่วยงานบ้านบ้างเป็นครั้งคราว เพื่อมาเปิดดูถุงที่สาวิตรีทอดทิ้งไว้ แต่ในที่สุดเครื่องที่เธอคิดว่าจะช่วยยังมาได้ล่าช้า ยายคะฉันแค่มาช่วยทำความสะอาดบ้านค่ะ พี่สาวที่ชื่อว่า นิด กล่าวเมื่อเธอก้าวเข้ามาในบ้าน นิดจะช่วยเปิดถุงนี้ให้ยายทีสิลูกสะใภ้ซื้อของมาฝาก ยายขอร้องเสียงเงียบด้วยความหวัง หลังจากที่นิดเปิดถุงเพื่อดูสิ่งที่สาวิตรีซื้อมาให้ พบว่าในถุงนั้นมีแค่ขนมปังเก่าๆและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพียงไม่กี่ซองเท่านั้น ย้อยฤดีจึงรู้สึกผิดหวังอย่างสุดซึ้ง ยายไม่ต้องกังวลค่ะขนมปังนี้ยังทานได้แม้ว่าจะไม่ได้ใหม่แต่ก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์เช่นกัน นิดพยายามปลอบใจ ยายรู้ว่าขนมปังที่เก่าแล้วรวมถึงบะหมี่ที่เป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยมีใครชอบกิน แต่ถ้าหากไม่นำปัญหานี้ไปพูดให้อยู่ในหูของพ่อเสือ บางทีเธอก็จำเป็นต้องอดทนความรักของแม่ที่มีต่อลูกชายยังหล่อเลี้ยงความหวังของเธออยู่ ในอีกมุมหนึ่งสาวิตรีกำลังวางแผนในการควบคุมสถานการณ์ให้เหมาะสม เมื่อพ่อเสือกลับมาในตอนเย็นสาวิตรีมีแก้วน้ำอยู่ในมือและรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่แสดงออกถึงความสุขที่อยู่ลึกๆข้างในขณะที่เธอรอให้เขากลับมาถึงบ้าน พ่อเสือขอโทษจริงๆที่วันนี้ขออยู่ในห้องสักพักเพราะรู้สึกไม่สบาย สาวิตรีแซงป่วยเพื่อให้พ่อเสือรู้สึกเห็นใจและให้เธอมีพื้นที่ปลอบใจ ไม่เป็นไรครับ พ่อเสือพูดและไปหายายหลังจากทักทายกัน แม่ครับวันนี้นิดมาช่วยทำความสะอาดไหม เขาถาม ไม่มีจะลูกสะใภ้ซื้อของมาฝากแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นอาหารที่ยายไม่ค่อยชอบ ยายตอบด้วยเสียงที่อ่อนล้า พ่อเสือทำหน้าสงสัย หือ อะไรหรอครับ ขนมปังเก่าๆกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ยายตอบไปตามความจริงจนทำให้พ่อเสือรู้สึกผิดหวังอย่างเห็นได้ชัด ผมต้องคุยกับสาวิตรี พ่อเสือพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เขารู้สึกว่าเขาควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อลดความทุกข์ของแม่ และเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองดีขึ้น ในขณะเดียวกันสาวิตรียืนอยู่ในมุมห้องลับรู้สึกเจ็บแค้นในใจที่พ่อเสือเริ่มตั้งคำถามกับเธอ ความรู้สึกไม่พอใจเริ่มบิดเบี้ยวจนกลายเป็นความโกรธขึ้น สาวิตรีคิดว่าเธอต้องการทำให้ยายรู้สึกอึดอัดและไม่พอใจตลอดเวลา เพื่อให้แม่สามีรู้สึกว่าเธอไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในบ้านนี้ คืนหนึ่งมีเสียงฝนตกลงมาอย่างหนักในหมู่บ้าน ยายบุญช่วยนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อน ความไม่สงบในจิตใจทำให้เธออดไม่ได้ที่จะพึมพำว่า ลูกๆของยายทำไมถึงไม่รักกันอย่างที่เคย เสียงหยดน้ำฝนที่กระทบผิวดินภายนอกดังเป็นเสียงก้อง สร้างบรรยากาศที่ซึมเศร้ายายรู้ว่าเธอมีความหวังอยู่ที่ลูกชาย แต่กลับไม่สามารถมีอำนาจทำให้ลูกสะใภ้คนนี้เปลี่ยนแปลงได้ วันถัดมาขณะที่พ่อเสือทำงานที่บ้านเขาเริ่มต้นวางแผนเพื่อลดความตึงเครียดในครอบครัว เมื่อเขาได้กลับมาพบยายเขาจึงชวนยายไปเดินเล่นในสวนหลังบ้าน แม่ครับอยากไปเดินเล่นในสวนไหม เขาถามด้วยน้ำใจ ยายอยากไปเดินเล่นค่ะ ยายตอบอย่างกระตือรือร้นแค่ได้ออกไปสัมผัสกับธรรมชาติก็ทำให้หัวใจของยายเบิกบานขึ้น ในขณะที่พวกเขานั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ยายเริ่มเล่าให้ฟังถึงความทรงจำในอดีตที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเธอ จำได้ไหมลูกตอนที่แม่สอนลูกขี่จักรยานครั้งแรก ใช่ครับแม่เคยบอกให้ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วหัดขี่ให้ได้ พ่อเสือยิ้มเล็กน้อย เวลานั้นแม่มีความสุขมากแม่อยากให้ลูกมีความสุขตลอดไป ยายพูดด้วยความรู้สึกที่จริงใจ พ่อเสือรู้สึกคิดถึงวันเก่าๆที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและความทรงจำดีๆของแม่ในขณะที่การอยู่ร่วมกับสาวิตรีกลับมีแต่เรื่องทำร้ายจิตใจ ถ้าหากเขายังไม่ทำอะไรเพื่อสถานการณ์ เขาอาจต้องเสียคนที่เขารักไป หลายวันต่อมาหลังจากที่พ่อเสือพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งแม่และภรรยา สิ่งต่างๆเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นเล็กน้อย แต่เป็นเพียงชั่วคราวเมื่อสาวิตรียังไม่ยอมให้ยายมีส่วนร่วมในครอบครัวอย่างเต็มที่ วันหนึ่งขณะที่ยายบุญช่วยนั่งอยู่บนม้านั่งในสวน เธอสังเกตเห็นดอกไม้บานสะพรั่งอย่างสวยงาม แต่ความคิดถึงลูกชายยังคงอยู่ในใจ จึงเกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างแม่กับธรรมชาติ ทำให้ยายรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมา แม่ครับวันนี้เย็นนี้จะจัดอาหารพิเศษให้แม่ทำให้รู้สึกดีขึ้นนะ พ่อเสือพูดพร้อมกับหยิบดอกไม้ที่งดงามมาให้ยาย ขอบใจมากนะลูก ยายกล่าวด้วยความรู้สึกดีใจดวงปราบที่เผชิญกับภาวะกดดันจากสาวิตรี ในคืนเดียวกันนั้นพ่อเสือมักจะตั้งมั่นในการจัดเตรียมอาหารเพื่อให้ยายรู้สึกถึงความรักจากเขา ยายที่รู้ว่าหัวใจของแม่เดินตามวีรกรรมของลูกชายไปอย่างไหน ในขณะที่สาวิตรียังคงไม่เห็นความสำคัญขององค์การอยู่ร่วมกันในบรรยากาศที่น่าอบอุ่น ค่ำคืนที่พ่อเสือมีการเตรียมอาหาร ส่วนสาวิตรีได้ยินเสียงหัวเราะเสียงสนุกสนานจากห้องครัว เธอรู้สึกไม่พอใจและเริ่มสร้างแผนเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ความรักระหว่างพ่อเสือและยายเปราะบาง ทำไมต้องให้ฝ่ายแม่เป็นคนสำคัญขนาดนี้ สาวิตรีพูดกับตัวเองเสียงดังอีกครั้ง ใช้เหตุผลนะเสียเวลาทั้งคืนเพื่อทำอาหารให้คนแก่ตาบอด ในวันถัดมาพอพ่อเสือออกไปทำงานสาวิตรีเห็นนี่เป็นโอกาสทองเธอเข้าไปที่ห้องของยายเพื่อบีบคั้นความรู้สึกต่างๆให้แรงๆแม่คะทำไมถึงไม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา มาที่นี่มันไม่มีประโยชน์อะไร เธอเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่เป็นกลาง แต่มีเสน่ห์ของการเยาะเย้ยแฝงอยู่ ยายไม่ต้องการไปไหนทั้งนั้นตรงนี้คือบ้านของยาย ยายตอบด้วยเสียงที่มั่นคงแต่ถ้อยคำก็เริ่มลดพลังจากความกลัว เมื่อแม่สามีไม่มีประโยชน์ก็ควรจะต้องออกไปจากบ้านไป สาวิตรีพูดเสียงที่เต็มไปด้วยน้ำเสียงแห่งความชั่วร้าย ไม่ลูกไม่ใช่แบบนั้น ยายพยายามตอบแต่ก็รู้สึกหมดหนทางทาง บรรยากาศภายในบ้านเริ่มเกิดความเครียดมากขึ้น และความรักในครอบครัวกลับกลายเป็นความปวดร้าวและความเครียดที่รอวันระเบิดออก พ่อเสือกลับมาในช่วงเย็นเพื่อพบกับความสงบที่ถูกทำลายไป มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ พ่อเสือถามเมื่อเห็นบรรยากาศที่ไม่ค่อยดีแบบนี้เหมือนผิดปกติ ไม่เป็นไรค่ะ ยายพูดอย่างระมัดระวัง แต่สาวิตรีคอยเฝ้าทำให้ความตึงเครียดซึ่งเกิดขึ้นนั้นเพิ่มขึ้นไปอีก แม่ลองคิดดูให้ดีสิคะว่าจะมีความสุขในขณะที่อยู่กับเราไหม หรือควรจากไปอะค่ะ สาวิตรีพูดด้วยน้ำเสียงกดดันความไม่พอใจและความเห็นแก่ตัวทำให้เธอไม่มีความคิดที่จะตระหนักถึงความรู้สึกของยายเลยแม้แต่น้อย ยายขอร้องนี่คือบ้านของเราอย่าทำให้มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ยายพูดเสียงสั่นเดินไปที่หน้าต่างเพื่อมองออกไปนอกบ้าน ที่ด้านนอกมีเสียงนกและหญ้าสีเขียวไหวเรียกให้นึกถึงช่วงเวลาดีๆในชีวิตที่เธอเคยมี แม่แค่เสียเวลาอยู่ที่นี่ สาวิตรีเติมความหวาดกลัวให้กับยายอีกนิด ลูกของฉันจะเป็นห่วงแม่เพราะแม่ตาบอดแล้วแม่สามารถให้ความรักและการดูแลอะไรได้บ้าง เสียงหัวใจของยายกลับสั่นไหวเมื่อได้ยินคำพูดที่ผลักดันให้เธอรู้สึกต่ำต้อย ต้องการความรักจากลูกชายในสถานการณ์แบบนี้ทุกวัน ในขณะที่เธอพยายามตีตามสัญชาตญาณของความหวัง พ่อเสือกลับมายืนอยู่ที่ประตูและได้ยินทุกอย่างที่เกิดขึ้น พูดอย่างนี้กับแม่ไม่ได้หรอก เขาแทรกขึ้นอย่างเด่นชัด แม่รักเราและเราควรให้ความรักกลับไปด้วย พ่อเสือตัดสินใจที่จะยืนหยัดเพื่อแม่ของเขา และเดินเข้าไปใกล้ยายเขาสวมกอดยายแน่น และพูดว่า อย่าไปฟังคำพูดเหล่านั้นของเธอเลย แม่ยังมีค่ามากสำหรับฉันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สาวิตรีมองสถานการณ์นั่นด้วยความโกรธอัดแน่นในอก ความพ่ายแพ้ที่เธอรู้สึกทำให้เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเพิ่มความพยายามทำการแสดงสร้างสถานการณ์ต่างๆที่จะทำให้พ่อเสือหลุดพ้นจากยาย คืนถัดมาเมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อสาวิตรีพยายามใช้การจัดการที่สมบูรณ์แบบเพื่อทำให้พ่อเสือและยายทะเลาะกัน พ่อเสือพยายามที่จะทำให้กับยายและส่งเสริมองค์ประกอบที่ดีในครอบครัว แต่จะต้องมีด่านอุปสรรคที่ต้องเผชิญในการแก้แค้นของสาวิตรี แม่ค่ะบางครั้งสิ่งที่ทำให้เราห่างกัน แต่จริงๆแล้วยังมีความรักอยู่ ยายพูดถึงการปรับความสัมพันธ์ในกลุ่มครอบครัวที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว หลังจากเหตุการณ์ในคืนที่สาวิตรีพยายามทำให้พ่อเสือและยายทะเลาะกัน ความตึงเครียดภายในบ้านยังคงดำเนินต่อไป แต่ความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของยายบุญช่วยและพ่อเสือยังไม่หมดลง เมื่อทั้งสองคนพยายามหาทางกลับมาสู่ความรักและความเข้าใจกันอีกครั้ง วันหนึ่งสาวิตรีเผชิญหน้ากับความจริงเมื่อพบว่าพ่อเสือเริ่มเห็นความสำคัญของการให้เกียรติและเข้าใจแม่ของเขามากขึ้น ท่ามกลางสถานการณ์ที่พ่อเสือกลับไปหายาย และนั่งลงพูดคุยถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น แม่ครับผมเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้เราทั้งคู่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ด้วยกัน พ่อเสือให้ความสำคัญกับความรู้สึกของยาย พร้อมทั้งเติมเต็มให้เกิดความหวังในจิตใจของเธอ ลูกพูดถูกค่ะถ้าเราทุกคนร่วมมือกันมันก็จะทำให้ทุกคนมีความเข้าใจต่อกัน ยายตอบด้วยเสียงที่อ่อนโยนความมั่นใจเริ่มกลับมาสู่ใจของเธออีกครั้ง เมื่อพ่อเสือกลับไปหาสาวิตรีเขาพบว่าเธอยังคงไม่พอใจและพยายามที่จะใช้กำลังอำนาจซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ทำไมถึงต้องสนใจแม่ของคุณนัก เราเป็นครอบครัวกันแล้ว สาวิตรีพูดเสียงสูงขณะที่พ่อเสือมองไปที่เธอด้วยความมั่นใจ เพราะแม่คือคนที่เลี้ยงดูแลรักผมมา ผมไม่สามารถปฏิเสธความสำคัญของเธอได้ พ่อเสือตอบด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร แต่มีความเด็ดเดี่ยว สาวิตรีรู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังสูญเสียสถานะในบ้าน เมื่อเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างพ่อเสือและยายแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงเริ่มเข้าใจว่าการให้ความรักและเคารพซึ่งกันและกันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คืนหนึ่งขณะที่ทุกคนอยู่ด้วยกันที่โต๊ะอาหาร พ่อเสือเตรียมอาหารจานพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองความเข้าใจและการให้อภัย ในช่วงที่กำลังรับประทานอาหารรวมกัน ทั้งพ่อเสือและยายได้พูดคุยถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ยายเล่าให้ฟังถึงความรู้สึกที่เศร้าโศกในระยะเวลานั้น ยายรู้สึกเหมือนตัวเองคือภาระสำหรับทุกคน แต่จริงๆมันไม่ควรเป็นเช่นนั้น ยายพูดด้วยน้ำตาในดวงตาแต่พ่อเสือได้ยืนขึ้นไปกระชับมือยายแน่น แม่คือแรงบันดาลใจในชีวิตของผม แม่ไม่รู้หรือว่าความรักที่แม่มีต่อเราทำให้เราเข้มแข็งขึ้น พ่อเสือตอบอีกครั้งอย่างมั่นใจ เมื่อสาวิตรีได้นั่งฟังอยู่เงียบๆ ในที่สุดสาวิตรีเห็นค่าที่แม่สามีให้กับครอบครัวและรู้ว่าวิธีที่เธอทำตั้งแต่แรกนั้นไม่เป็นผลดีเลย เธอน้ำตาเริ่มเริ่มหลั่งไหลลงมาอย่างเงียบๆจึงพูดอย่างระมัดระวัง ขอโทษครับที่ปฏิบัติต่อแม่ไม่ดี ความเข้าใจเกิดขึ้นได้เมื่อเรารู้จักให้โอกาสซึ่งกันและกัน ยายพูดพร้อมกับยิ้มให้ในขณะที่เธอสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในใจของสาวิตรี หลังจากวันนั้นพ่อเสือและยายได้มีเวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น ทุกคนในครอบครัวเริ่มสื่อสารกันด้วยความรักและความเข้าใจมากขึ้น สาวิตรีเริ่มเข้ามาช่วยงานต่างๆ ร่วมกับยายทั้งการทำอาหารและการดูแลบ้านในขณะเดียวกันยายก็เรียนรู้ที่จะเปิดใจรับความช่วยเหลือและความรักจากลูกสะใภ้ เดือนถัดมาในวันหนึ่งทางครอบครัวได้จัดงานเลี้ยงเล็กๆ เพื่อฉลองการกลับมาสมานฉันท์ของครอบครัว ทั้งพ่อเสือยายและสาวิตรีมานั่งร่วมกันที่โต๊ะ มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเต็มไปหมด ความอบอุ่นในครอบครัวกลับคืนมาอีกครั้ง ขอบใจนะครับแม่ที่ไม่ได้ทิ้งกันไป พ่อเสือกล่าวต่อยายขณะที่เขาทำอาหารและยายก็ยิ้มตอบ แม่ยังหวังว่ามีความรักในครอบครัวอย่างนี้ตลอดไป ยายตอบด้วยความสุข การกลับมาของความรักและความเข้าใจทำให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของหนึ่งในกัน ในที่สุดสาวิตรีได้เปลี่ยนแปลงความคิดและข้อจำกัดในใจทำให้ความรักของพวกเขากลับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกครั้ง จากวันนั้นไปทุกคนวางแผนที่จะดาวน้ำใจของกัน และกันเพื่อรักษาบรรยากาศของความรักในครอบครัว สาวิตรีได้กลายเป็นลูกสะใภ้ที่ทำให้ยายมีความสุขขึ้น ให้ความสำคัญกับชีวิตและประสบการณ์ของผู้สูงอายุ และความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้เริ่มเข้มแข็งและมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เรื่องราวของยายตาบอดและลูกสะใภ้ใจมารจึงกลายเป็นบทเรียนสอนให้ทุกคนรู้จักความเข้าใจและการให้อภัย ความรักและการเปิดใจรับซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตครอบครัวกลับมามีความสุขอีกครั้ง และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวความรักที่นำมาซึ่งความเข้าใจที่ลึกซึ้งและยั่งยืน